ค่ะท่านผู้ชมคะไปตามพี่เนียนำกันนะคะเซียนเนี๊ยะ บุรีรัมย์ค่ะ แม่นๆนะคะ
ค่ะพี่เนี้ยเอาเริ่มเลยค่ะพี่เนี้ย
7870
ค่ะ
6163
ค่ะ
8183
ค่ะ
ถ้าวิ่งก็8กับ3
ค่ะ
3ตัวก็783กับ983
ค่ะ
ครับครับ
โอเคค่ะขออนุญาตสรุปนะคะพี่เนี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เลขวิ่งมี8กับ3นะคะพี่เนี้ย
ครับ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 
จับคู่มี78 70
6163
61 63 81 83
ครับครับโอเคตามนั้นเลย
แล้วก็เลข3ตัวคือ783 983นะคะพี่เนี้ย
ครับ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 
งวดนี้มั่นใจแค่ไหนพี่เนี้ย
มั่นใจ100% เลยงวดนี้
มั่นใจ 100% โอเค อ๋อถ้าหลุด แล้วมันจะไม่หลุดซ้ำใช่ไหมคะ
ครับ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 
อ๋อ ค่ะค่ะพี่เนี้ย ขอบพระคุณมากนะคะพี่เนี้ย
ครับผมครับผม
ค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะค่ะพี่น้องท่านผู้ชมคะ FC ทุกท่านนะคะที่คุยไปเมื่อกี้นี่คะคือเสียงของ พี่เนี๊ยะ บุรีรัมย์นะคะหรือเซียนเนี๊ยะ บุรีรัมย์นะคะ เลขเพิ่นนะคะงวดที่แล้ว ตัวประกบนั้นหลุดนะคะแต่เลขวิ่งนะเข้านะคะถ้าหลุดงวดเมื่อกี้นี่งวดนี้คือเข่านะคะ ของเพิ่นจะเป็นอย่างสั้นมาตลอดนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC นะคะ ดูแล้วก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะคะเพราะว่า ของพี่เนี้ยนี่จะเข้าล่างตลอดนะคะถ้ามาบางทีก็จะมาบนด้วยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะเพราะว่าเพิ่นบอกคือ78 70 61 63 81 83แล้วก็เลข3ตัวก็คือ783กับ983นะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยว แอดจะเขียนตัวใหญ่ๆแล้วก็เอาลงใส่ท้ายคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมค่อยแคปหน้าจอเอาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ อยากให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ นำหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ไปทำการบ้านนะคะท่านผู้ชมคะ ไปเหตุการบ้านแล้วก็เฮาก็สิได้ฮู้จัก เลือกจับซื้อ เลือกตัวซื้อได้นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมไปตัดสินใจนะคะ คัดความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะแล้วก็เอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซึ่งงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นี่นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะคะ ที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้รับทราบข่าวใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาประจำก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่จะหาตัวเลข หาข่าวความน่าจะเป็นของตัวเลขมาลงให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะคะ ซึ่งทุกงวดนะคะ แอดก็ได้หาจากเซียนต่างๆ จากหลวงปู่นะคะ จากผู้ที่เพิ่นมีความสามารถในการเฮ็ดตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังขอกำลังใจนะคะ เพื่อสิหาตัวเลขนะคะ มาให้ท่านผู้ชมนะคะ ขอเป็นสื่อกลาง ขอเป็นสะพานบุญในการที่สิแบ่งปันตัวเลขนะคะ ซึ่งในยุคปัจจุบันนะคะเฮาก็ต้องพิจารณาความน่าจะเป็นของตัวเลขนำนะคะ เป็นการเสี่ยงซื้อรัฐบาล สลากรัฐบาลของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นี่นะคะท่านผู้ชมคะ ซึ่งงวดเมื่อกี้นี่นะคะ งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นไก่เขาเพิ่นให้เลขวิ่งได้เฮาก็เอาเลขวิ่งแต่ละอาจารย์มาคัดนำกันนะคะ ว่าอันอาจารย์ได้ตรงนะคะพออาจารย์ได้ตรงแล้วเฮาก็พิจารณาจากอาจารย์ที่เพิ่นเคยเข้าประจำเดี๋ยวแอดจะลงให้แล้วก็มือสรุป แอดจะสรุปให้อีกเทื่อนึงว่าอาจารย์ใดเซียนใดที่เพิ่นเข้าประจำที่มีความน่าจะเป็นที่จะมาตลอดนะคะ ที่จะมาเน้นๆมันจะมีเน้นๆอยู่ค่ะงวดเมื่อกี้นี่กะแอดก็ตัดสินใจเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่95นะคะ แอดก็ได้โชคมานิดหน่อยนะคะ อันนี้คือเฮาตัดสินใจเฮาเอาในYouTube ของช่องเจนางคนเดิมนี่ค่ะไปพิจารณานะคะ ว่าตัวใดที่เหมาะสมตัวใดที่เฮาสิสามารถไปเสี่ยงซื้อได้นะคะ มันจะได้บ่หลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ดการบ้านถ้าท่านผู้ชมบ่มีเวลาเฮ็ดการบ้านเดี๋ยวแอดจะอาสาเฮ็ดการบ้านให้แล้วก็เมื่อวันที่ประมาณ 14-15 แอดสิมาสรุปให้อีกเทื่อนึง จะได้หน่อยๆตัวลงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่างน้อยๆก็สิเหลือประมาณ 4-5 ตัวเราก็สามารถไปหยิบจับได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ มันจะมีเลขชุด3ตัว เลขชุด3ตัวนี่งวดก่อนนะคะ มันก็สิมี3370ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้ซื้อแอดก็เมืองซะก่อน เดี๋ยวงวดนี้แอดสิเอานำมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานำนะคะ เพราะว่า เฮาความน่าจะเป็นของตัวเลขเฮาก็ต้องเบิ่งความเป็นมาซะก่อนเบิ่งสตอรี่มาซะก่อนว่าเพิ่นเข้ามาจักงวดแล้วนะคะ ความน่าจะเป็นถ้าเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้ว งวดต่อไปมันก็ต้องมี เข้าบ้างเข้าแน่นอนอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเซียนทุกเซียนนะคะเพิ่นมีสูตรเด็ดของเพิ่น ส่วนมากแล้วเลขวิ่งเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะคะ รับงวดนี้นะคะ เฮาได้รับ ตัวเลขเป็นแนวทางจากเซียนเนียนะคะเซียนเนียเพิ่นก็บ่เคยพลาดนะคะแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่ามั่นใจ 100% เพิ่นบอกว่าจังซี่ถ้าพลาดงวดที่แล้วคืองวดนี้ต้องเข้าเพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะ ไก่ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ใส่วิจารณญาณของเจ้าของ พิจารณาความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางช่องเฮาบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางที่จะให้ท่านไป เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยรวยยกช่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอิหยังก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะเฮงๆรวยๆตลอดไปเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนท้ายของคลิปนะคะแอดก็ได้เอา ตัวเลขของอาจารย์เนี๊ยะ บุรีรัมย์ลงให้นะคะเพื่อท่านผู้ชมสิได้ทบทวนหรือว่าสิได้แคปหน้าจอไว้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็นำไปพิจารณาเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เด้อค่ะท่านผู้ชม โชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ